มันเป็นวัวป่านะโยมวันนี้ จะให้วัวโยมคนละตัวคนละตัวเอาไปเลี้ยงนะ เป็นวัวป่า โยมจะเลี้ยงยังไง หลายคนบอก โอ้ได้มาก็ดีแล้ว ก็เอาไปเลี้ยงโยมจะเลี้ยงยังไง บางคนก็จับเข้าไปขังในกรง ในคอก ถึงเวลาฝึก ก็ฝึกไม่ดี
สวัสดี สาธุธรรมา ทุปฏิสหัมปติกอัญชลี ลังอายาจาภา สันติทัสสตะปรทัสธาติกาเชเตตุธรรมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อภิตเรถะกัลยาณี ปาปาจิตตังนิวารเย ทันทางหิกะระโตปุญญัง ปาปัสสมิงระ มติมโนติอิติ บัดนี้อาตมาภาพ ก็จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในปุญญกถาเพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา สาธุชนทั้งหลายที่มาร่วม กัน ปฏิบัติซึ่งสร้างเสริมบุญบารมีให้แก่ตนเองในวันเข้าพรรษา วันนี้ตามสมควรแก่เวลา วันนี้ก็เป็นอีกวัน ถือว่าเป็นวันติดติดต่อกัน ตั้งแต่เมื่อวานก็คือวันอาสาฬหบูชา วันนี้เป็นวันแรม หนึ่งค่ำเดือนแปด ก็ถือว่าเป็นวันเข้าพรรษาปีนี้เป็นวัน อธิกมาส คือแปดสองหน เดือนที่อยู่นี้คือแปดหลัง การเข้าพรรษานี่ก็ถือฤกษ์ แรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ตลอดไตรมาสสามเดือนก็ไปออกที่ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ด พูดคุยเรื่องสาเหตุของการเข้าพรรษา แล้วสิ่งที่ญาติโยมควรปฏิบัติช่วงเข้าพรรษา เป็นอย่างไร ในพุทธกาลนั้นการการเข้าพรรษาเบื้องต้นแรกๆพุทธกาลเบื้องต้นไม่มีการเข้าพรรษา พระภิกษุ หลังจาก ได้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ก็แยกย้าย กันไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาตลอดทั่ว ก็ได้ไม่ไม่ได้มีพระองค์ไม่ได้ย้ำว่ามีการจะต้องจำพรรษาในที่ใดที่หนึ่ง แต่หวังเพื่อการเผยแพร่ แต่หลังจากนั้นไประยะหนึ่ง ก็เกิดมีปัญหาเกิดขึ้น ก็คือเกิดขึ้นช่วงฤดูฝน เพราะพระภิกษุเราก็เป็นปุถุชน บาง รูปก็ยังไม่ได้บรรลุ ก็เป็นเหมือนพระแบบบ้านๆแบบเรานี่แหละ เดินทางไปเผยแผ่ศาสนาก็ไปทั่วบางทีก็ไปเหยียบย่ำข้าวปลาอาหารของญาติโยม บางทีญาติโยมเขากำลังทำไร่ทำสวนเนี่ย หรือทำนาอยู่ก็พยายามจะสั่งสอน ก็ไม่เหมาะไม่สมไม่ควรแล้วก็อีกทางหนึ่งก็สรรพสัตว์ทั้งหลาย แมลงหรือสัตว์ที่อยู่ในดินทั้งหลาย เวลาเจอน้ำฝนมันก็ผุดออกมาก็ทำให้มีการเหยียบย่ำเกิดขึ้น ชาวบ้านก็ติเตียนว่าเอ๊ะทำไมเนาะสมณะของสมณะโคดม ถึงช่วงการเข้าพรรษาฤดูฝนไม่หยุด แต่ลัทธิอื่นๆศาสนาอื่น บรรพชิตนักบวชอื่นเขาก็หยุดกันช่วง การฝน ฉะนั้นพระองค์ก็เลยบัญญัติ พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็เลยบัญญัติให้มีการจำพรรษาอยู่ นะท่วนไตรมาส เราได้ข้อคิดอะไร จากการที่เข้าจำพรรษา วันนี้เห็นแม่ขาวก็ชื่นใจเพราะขาวเทวดาแต่ละคนก็เยอะ นางฟ้าแต่ละคนก็หลาย วันนี้บางคนไม่ได้ใส่ชุดขาวมาก็ตามแต่ใจก็ มาก็เลยใจก็ขาวสะอาด วันนี้อาตมายกพระคาถา ขึ้นมาว่าอภิธเรขกัลยาณี เป็นต้นนั้น ท่านพูดถึงว่า บุคคลพึงขวนขวายในกรรมอันงาม พึงห้ามจิตจากบาป หรือกรรมอันชั่ว เพราะถ้าเรา ทำบุญช้า จิตย่อมยินดีในบาป นี่คือความหมายของอุเทศเบื้องบนที่ได้กล่าวมา ฉะนั้นพระก็เช่นกัน เวลาเข้าพรรษาก็ต้องอธิษฐานจิต ก็เรื่อง พระก็จะกล่าวว่าอิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังอุเปมิ ข้าพเจ้า จะจำพรรษาตลอดไตรมาสในอาวาสแห่งนี้จะไปที่อื่นไม่ได้ นี่เขาเรียกว่าเป็นการอธิษฐาน ทำไมต้องอธิษฐานจิตจิตมันสำคัญขนาดไหน วันนี้อาตมาอุปมา ได้วัวมาก็เยอะเหมือนกัน มันเป็นวัวป่านะโยมวันนี้ จะให้วัวโยมคนละตัวคนละตัวเอาไปเลี้ยงนะ เป็นวัวป่า โยมจะเลี้ยงยังไง หลายคนบอก โอ้ได้มาก็ดีแล้ว ก็เอาไปเลี้ยงโยมจะเลี้ยงยังไง บางคนก็จับเข้าไปขังในกรง ในคอก ถึงเวลาฝึก ก็ฝึกให้ดี ฝึกวัวแล้วก็ปล่อยให้มันไปกิน โยมจะสังเกตดูว่าวัวเวลาเลี้ยงฝึกแม้จะดีขนาดไหน หน้าแล้งปล่อยให้มันไปกิน มันก็ไปกินพืชไร่ของชาวบ้าน ของคนอื่นก็มีรวมทั้งกินพืชไร่ของเราก็เยอะ ยิ่งหน้าฝนยิ่งแล้วใหญ่ ถ้าปล่อยไปยิ่งกินไร่นาสวนผสมเขาต่างๆนานา ฉะนั้นหน้าที่ของเราทำยังไง หน้าที่ของเราถ้าโยมได้วัวไปคนละตัว เราต้องทำยังไง ต้องสนสะพาย ต้องมัดผูกเชือก เพื่อมันไม่ให้ไปกินไร่นาสวนผสมคนอื่นเพราะมันจะทำให้เราเดือดร้อน เดี๋ยวก็จะมีการปรับการเอาโทษกันขึ้นมา หลังจากนั้นทำไงผูกเชือกเสร็จเราก็ต้องมาผูกกับหลัก ปักหลักไว้ หรือผูกกับต้นไม้ ไม่งั้นมันก็จะหลุดรอดถ้าต้นถ้าเชือกขาดมันก็ไปกินเดือดร้อนถึงเราเหมือนกัน ญาติโยมทั้งหลายจิตเราก็เหมือนกันเหมือนกับวัวป่าที่เอาเรามาเลี้ยง วันนี้ถ้าเราไม่ฝึกมัน มันก็ไปเขาเรียกเสวยอารมณ์มันไปกินเรื่องโน้นกินนี่ ไอ้ที่ไปกินทั้งหลายมันไม่ดีสักอย่าง ไปคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ ทั้งโลภทั้งโกรธคนนั้นบางทีต่อว่าเรามาเป็นสิบสิบปีก็คิด เห็นหน้าเห็นตาก็แค้นอยู่ในใจ แม้บางครั้งเราก็เข้าวัดแล้วก็ตามพอดีเห็นหน้ามันก็ทะมึงตึงใส่กัน ฉะนั้นจิตเราถ้าเราปล่อยไปเหมือนวัว มันก็สารพัดทำให้เราเดือดร้อน ถ้าเราไม่เคยฝึกเลยวันหนึ่งความเดือดร้อนคือบาปมันก็เข้ามาครอบงำ ดังพระคาถา ที่ได้กล่าวแล้วข้างต้น ฉะนั้นหน้าที่เราก็คือต้องทำอย่างไรหน้าที่เราก็ต้อง เอาสติ ไปเป็นเชือก สตินี้ไปเป็นเชือกผูกจิตไว้ เวลาผูกไว้ แล้วเอาไปทำยังไงปล่อยมันไปหรือ พระคุณเจ้าหลายคนที่ฝึกมาดีแล้ว เคยแวะมาเยี่ยมเยียนที่วัด บอกหลวงพ่อ จะไปไหนต่อล่ะปีนี้จะจำพรรษาที่ไหนจะเข้าปริวาสกรรมที่ไหน ท่านตอบกลับว่ายังไงแล้วแต่จิตพาไป อาตมาก็ขำๆอยู่ในใจ ถ้าจิตเราล่องลอยไปตามธรรมชาติเราไม่ฝึกไม่ดึงจิตไว้มันก็ไปทั่ว ช่วงออกพรรษาบางทีก็ไปไหนไปเยี่ยมญาติ ไปเยี่ยมญาติต่างๆเยี่ยมจากธรรมิกต่างๆหลังจากเยี่ยมเสร็จอะไรตามมา ความอาลัยอาวรณ์ ของญาติพี่น้องมันก็เกิดตามมา บางคนก็ไปสั่งสอนในทางที่ผิดผิด ฉะนั้น ถ้าเราไม่ดึงจิตกลับมา กลับมาที่ไหนต้องมาผูก มาผูกกับอะไรจิตเราต้องมาผูกกับต้นไม้ก็คือกาย กายเรานั่นแหละโยม ถ้าเราไม่รู้จักเอามาผูกไว้กับกายมันก็ลองลอยไปเรื่อย สุดท้ายเราก็เดือดร้อนเหมือนเดิม ฉะนั้นการอธิษฐานจิตวันนี้เราจะเห็นชัดหลายหลายคนพระคุณเจ้า ก็ต้องอธิษฐานจิตช่วงเข้าพรรษานี้เพื่ออะไร เพื่อฝึกจิตไม่ให้ไปออกไปข้างนอก ไปแล้วก็เดือดร้อนตามมา แม่ขาวก็ตาม ทุกคนหลายคนบอกหลวงพ่อ เดี๋ยวปีนี้หนูจะ เข้ามาจำพรรษาด้วย เข้าเข้ามาปฏิบัติธรรมด้วย ทุกๆวันพระ ก็คือมีเขาเรียกว่าอธิษฐานจิต ถ้าจิตเราไม่รู้จักอธิษฐาน เราจะทำอะไรก็ไม่สำเร็จโยม ฉะนั้นจิตเป็นเรื่องสำคัญ อธิษฐานจิตต้องมีอะไรตามมา ต้องมีสัจจะ เขาเรียกสัจจาธิษฐาน อธิษฐานเสร็จอยากจะทำโน่นอยากจะทำนี่ฉันจะเช่นบางคนช่วงเข้าพรรษาจะงดเหล้าเข้าพรรษา หลายคนก็ตั้งใจดี ถ้าเราอธิษฐานจิตอย่างเดียวไม่พอ บางทีพอไปถึงข้างนอกปล่อยจิตออกไปกลับไปสู่เหมือนเดิมก็เยอะ หรือพระคุณเจ้าพระองค์ก็ตรัสว่าถ้าใครก็ตามอธิษฐานจิตตั้งใจอยู่ให้ครบพรรษาแล้ว ไม่จำครบพรรษาพรรษาขาดต้องอาบัติทุกกฎ ฉะนั้นการอธิษฐานจิตจึงต้องมีคำว่าสัจจะเข้ามาเขาเรียกสัจจาธิษฐาน ที่อาตมาพูดหลายครั้งที่เรียกว่าสัจจาเวอมตาวาจาความสัตย์แลเป็นสิ่งไม่ตาย ฉะนั้นถ้าเราอธิษฐานจิต แล้วไม่มีสัจจะ มันก็ไปไม่รอด ญาติโยมทั้งหลาย การที่ญาติโยมเข้าวัดทำบุญในแต่ละครั้งแต่ละวัน ถ้าโยมไม่ระลึกทำจิตให้มันสะอาดบ่อยๆปล่อยจิตไหลไปตามอาสวะกิเลส ก็คือพืชไร่นั่นน่ะที่ของชาวบ้าน วัวนั้นมันก็ต้องไปกิน สิ่งที่เดือดร้อนตามมาคือตัวเรา ฉะนั้นช่วงเข้าพรรษาจงฝึกจิตให้อยู่กับตัวเองก็คือเอาสติ มาดูตัวเอง พระก็เช่นกันช่วงเข้าพรรษาก็พิจารณายิ่งหน้าฝนเนี่ย เราก็ พิจารณาได้ ชัดเลยว่า อ๋อหลังคาเรารั่วไหม ถ้าหลังคาเรารั่วฝนตกก็จะเปียก ทำให้เราได้รู้จักพิจารณา ตัวเองเนืองๆว่าไอ้สิ่งที่เราทำที่ผ่านมานั้น มันเป็นบุญเป็นกุศลขนาดไหน แล้วบาปขนาดไหน เรามาพิจารณาดูตัวเราพระองค์บอกว่าเวลาฝึกจิต มาผูกกับตัวเองผูกยังไง จิตมันจะได้สะอาด จิตมันไม่สกปรกบาปไม่ครอบงำพระองค์ตรัสว่าให้พวกเราอยู่กับปัจจุบันขณะ ความหมายว่ายังไงปัจจุบันขณะ หมายความว่าโยมกำลังทำอะไร ให้ดูสิ่งที่กำลังทำอยู่ขณะนั้น เช่นตื่นเช้ามา เราลุกขึ้นแปรงฟัน เข้าห้องน้ำเวลาแปรงฟันเราก็กำหนดความรู้สึกว่าแปรงฟันหนอแปรงฟันหนอแปรงฟันหนอ ถ้าเราไม่จับความรู้สึกไปที่แปรงกระทบกับฟัน เราก็แปรงลอยๆจิตมันก็ออกไปกินพืชไร่จากข้างนอกเหมือนเดิมจิตมันก็สกปรก บางคนแปรงฟันอยู่คิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เป็น ไม่เป็นกุศล มันก็เป็นบาป สระผมก็สระผมหนอสระผมหนอเดินอย่างพระคุณเจ้าอาตมาเดินบิณฑบาต ส่วนใหญ่ก็จะไม่พูดไม่จาจิตเอาไปจับที่ไหนก็ดูเท้าที่กำลังเดิน ขวาย่างขวาย่างขวาย่างไปเจอเห็นหน้าโยมก็เห็นหนอ พอใจยิ้มก็พอใจหนอ เปิดบาตรก็เปิดหนอเห็นข้าวตกลงในบาตรก็เห็นหนอเห็นหนออยู่กับปัจจุบัน ขณะที่ทำอย่างนี้อยู่ ความโลภไม่เกิด ความโกรธไม่เกิด ความฟุ้งซ่านไม่มี การท้อถอยน้อยอกน้อยใจ ในความทุกข์ของเราไม่มี ความหดหู่จากความยากจน จากอาชีพการงานเราไม่มี จะหุงข้าวผัดข้าวก็ผัดหนอผัดหนอ กวาดใบไม้ต้นไม้ก็ดูใบไม้กวาดไปปะทะที่ฝุ่นปะทะที่ใบไม้ ก็เห็นหนอเห็นหนอจิตมันก็จะสะอาด ฉะนั้นหลายหลายคนเวลามากวาดวัดทำความสะอาดวัดพระองค์บอกว่ามันเป็นบุญ แม้แต่พระในกิจวัตรสิบประการก็บอกให้กวาดศาลาลานวัดลานเจดีย์ ช่วงเข้าพรรษานี้ โยมแม่ขาวตั้งใจเข้ามาเพื่อประพฤติปฏิบัตินอกจากจะทำพาทำวัดสวดมนต์ แล้วก็ฝึกเจริญกรรมฐานแล้ว เวลาว่างก็มีความการอาจจะทำความสะอาดเช็ดถูวัดวาอารามหรือที่อยู่อาศัยของเราญาติโยมก็เช่นกันในเข้าพรรษา พึงอธิษฐานจิตจัดดูเสนาสนะหรือที่บ้านช่องอาศัยของเรามันสะอาดพอไหม ถ้ามันสกปรกแมลงมันก็เข้าไปรุมเร้าเราวันหนึ่งเราก็ต้องไปฆ่ามันฉีดยากันยุงไปฆ่ามันบาปก็เกิดขึ้นอีก ฉะนั้นในการเข้าพรรษานี้ให้โยม เอา วันนี้ที่อาตมาได้มีโอกาสแสดงวันนี้ก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งใดที่เราจะพออธิษฐานจิตตั้งใจมั่นเพื่อให้ เราเลี้ยงวัวไม่ไปทำให้ตัวเองเดือดร้อนนั้นก็พึงฝึกวัวให้ดีโดยการฝึกจิตให้เกิดบุญ เรียกว่าบุญมาวาสนาช่วย ยามป่วยก็หายคนหน่ายก็รัก บุญไม่มาวาสนาก็ไม่ช่วย ยามป่วย ก็ยิ่งหนัก คนรักก็ยิ่งหน่าย ญาติโยมทั้งหลายในวันนี้อาตมาภาพไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากขอบุญกุศล ที่ญาติโยมได้ตั้งใจบำเพ็ญมาจนมาถึงวันนี้ขณะนี้ จงตั้งมีโอกาสได้ตั้งจิตอธิษฐานตั้งมั่นให้ตัวเรามีจิตที่สะอาดฝึก จิตของเราให้ดีดังที่ พระคาถายกขึ้นมาว่าอภิทะเรทะกัลยาเนปาปาจิตตังนิวารเย ทันทางหิกะระโตปุญญังปาปัสสมิงระมติมโน นั่นก็แปลว่า บุคคลพึงขวนขวายในกรรมอันงามพึงห้ามจิตจากกรรมอันชั่ว เพราะว่าหากบุคคล ทำบุญช้าแล้วไซ บาปย่อมครอบงำในจิตย่อมยินดีในจิตฉันนั้น ก็ขอให้บุญกุศลนี้ ให้โยมได้มีแต่ความสุขความเจริญในร่มเงาพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและมีจิตที่เป็นกุศลตลอดพรรษาตลอดไปการแสดงธรรมก็สมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้